จะเป็นการร้องเพลงครั้งแรกของผมนะไม่ใช่แค่การร้องเพลงในงานครับแต่เป็นการร้องเพลงในชีวิตเลยครั้งนี้คือครั้งแรกครับ ก็ จริงๆนะช่วยพยายามพาไปให้จบด้วยกันแล้วกันนะครับเพี้ยนบ้างอะไรบ้างคิดถูกคิดผิดไม่รู้แต่ว่าเพลงเธอคือของขวัญนะครับเพราะเขาคือของขวัญของผมครับ
เมาฉ่ำยำบันเทิง พีทซุ่มฝึก 3 เดือนฝึกร้องเพลงเซอร์ไพรส์แก้มบุ๋มในงานแต่ง คนกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ กับเพลงเธอคือของขวัญ จะไพเราะสุดซึ้งขนาดไหนไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ
หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำลายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you.
ด้านพีทค่ะเผยความรู้สึกการฝึกซ้อมปิดลับไม่ให้เจ้าสาวแก้มบุ๋มเนี่ยรู้ตัวทำเอาอีกฝ่ายต้องขอกลับไปฟังอีกรอบขอบคุณทุกกำลังใจเสียงปรบมือดังกึกก้องเป็นงานแต่งสุดนิรันดร์น่าประทับใจไปชั่วกาลเราไปฟังคลิปขยี้หัวใจนี้กันเลยค่ะ
แต่ว่าด้วยตัวเพลงที่เลือกมาคือมัน
นี่คือคำตอบ
อืม
ผมว่าความหมายมันดีเนาะก็คือเขาอ่ะ
ครับ
คือของขวัญสำหรับผมในวันนี้ครับ
อืมครับผม
ก็
ให้พี่พีทเล่านิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวรู้สึกยัง
พี่พีทเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเรียน3 เดือนนี้อะไรยังไงบ้างคะ
แอบเรียนที่ไหนยังไงทำไมแก้มบุ๋มไม่รู้เลย
ประทับใจไหมคะ
หนูไม่คิดว่าพี่พีชจะร้องเพลง เพราะว่าปกติอะแม้กระทั่งเพลง Happy Birthday เขายังไม่ร้อง
อุ้ย แต่เมื่อกี้ที่ร้องมาคือดีมาก
คือผมอาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นการร้องเพลงครั้งแรกจริงๆนะครับคือถ้าไม่นับตอนเรียนแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าเรียนกับน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นจิมมี่อ่ะ ก็จริงๆก็ต้องแอบให้เขามาสอนที่โรงพยาบาลครับ
อ๋อ โอ้
อ๋อ
แล้วพี่พีทก็เลือกที่จะไปฝึกอยู่ในห้องคนไข้เนาะ ฝึกร้องเพลงในนั้นเลย
ก็ร้องให้คนไข้ฟังไปด้วย
ให้คนไข้ฟังหน่อย
อ๋อใช
แต่ว่า
่
ก็จริงๆก็คือ ผมว่าแม้กระทั่งวันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเขายังมาสอนเลยแล้วคือเรายังคุยกันอยู่เลยว่าพอดีน้องก็ถามว่า เรามาที่โรงแรมได้ไหมอะไรเงี้ยมาพักแต่วันศุกร์
ๆอืม
ผมก็แบบเอาแล้วไง ต้องไปเรียนร้องเพลงจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ไง
จนสุดท้ายก็มาวันนี้แหละครับวันอาทิตย์แต่ก็ต้องขอบคุณก็
ครับ
น้องเฟิร์นนะครับที่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงให้ผมนะครับ
โอ้อยู่ไหมคะน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นน่าจะอยู่ในงานนี้ด้วยนะ
น่าจะอยู่แต่อยู่ไหนไม่รู้ครับ
อยู่ไหนไม่รู้นะคะต้องใช้คำว่าพี่พีทร้องเพราะมากเซอร์ไพรส์เราด้วยเพราะว่าไม่เคย
ครับ ใช่เออ
ได้ยินแล้วแก้มบุ๋มลาพอได้ยินพี่พีทร้องเพลงแล้วก็ได้ของขวัญชิ้นนี้แล้วรู้สึกยังไง
เดี๋ยวจะไปดูซ้ำอีกรอบ
เมื่อกี้คือหูดับแล้วใช่ไหม
เออไม่ได้ยิน
หูดับ
หูดับ
อะไร
ลุ้น
ลุ้นอยู่
ต้องไปดูซ้ำอีกหนึ่งรอบก็คือดีใจแหละเนาะวันนี้พี่พีทแกก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเพื่อมอบเป็นของขวัญให้เราใช่ไหม
เออแล้วทำไมพี่พีทถึงเลือกเพลงนี้ฮะเธอคือของขวัญ
ก็จริงๆถ้าตรงๆเลยผมฝึกมาเพลงเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยตัวเพลงที่เลือกมาคือมัน
นี่คือคำตอบ
อืม
ผมว่าความหมายมันดีเนาะก็คือเขาอ่ะ
ครับ
คือของขวัญสำหรับผมในวันนี้ครับ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ